เรื่องของถนนพระราม 2นะคะกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งคือถูกพูดถึงเรื่อยๆนะอย่างล่าสุดนี้ถูกพูดถึงเพราะว่ามีคนบอกเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมว่าหัวหินคนไม่ไปเยอะเพราะว่าพระราม
อืม ครับ อืม
2รถติดนายกก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าต้องเร่งสร้างให้เสร็จได้แล้วนะจะได้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมทุกครั้งที่ประเด็นเรื่องของการก่อสร้างถนนพระราม
ครับ อา ครับ
2ยังไม่เสร็จสักที
อืม
ถูกหยิบยกขึ้นมา
ครับ
มันมีคลิปในอดีตค่ะ คือเป็นคลิปที่หลายคนบอกเป็นตำนานเลยนะเป็นรายการ
อืมๆ
ซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันเป็นการเสียดสีแหละ เรื่องของการสร้างที่ยังไม่เสร็จสักที
ครับ อา
แต่ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาเกือบ 20 ปี
เออของคลิปนี้นะเออ
เนื้อหาในคลิปนี้ ยังใช้ได้อยู่เลยค่ะ มันดูเข้าสมัยตลอดเวลาไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ครับ
สุขชาวบ้านวันนี้ ถนนพระราม 2หรือถนนธนบุรีปากท่อ พวกเราใช้ถนนธนบุรีปากท่อเป็นประจำ ถนนเส้นนี้ทำให้พวกเรามีความสุขมาก
เพราะถนนเส้นนี้สร้างมา10 กว่าปีแล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่เหมือนถนนเส้นอื่นๆ ที่สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จ แสดงถึงความพิถีพิถัน
นี่รูปถ่ายสมัยคุณปู่ยังหนุ่มๆ ตอนถนนสร้างใหม่ๆ ตอนเนี้ยคุณปู่ตายไปแล้ว แต่ถนนน่ะก็ยังเหมือนเดิม ทำให้พวกเรารู้สึกดีจริงๆ เหมือนได้กลับไปอยู่สมัยคุณปู่ยังหนุ่มๆ
เห็นเขาสร้างกันแบบนี้แล้วรู้สึกมีความสุข เหมือนได้อยู่ประเทศอียิปต์มีการก่อสร้างพีระมิดทุกวัน
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆ ไม่ต้องรีบ ถนนจะได้แข็งแรงแข็งแรง และจะทำให้พวกเรามีความสุขมาก สมภพชอบประดับ รายงานจากธนบุรีปากท่อ ถนนหน้าบ้าน โอ้ถนนแสนงาม
เป็นยังไงคะพี่ยามคุณผู้ชม
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกปั่นนะ <chuckles>
คือคลิปนี้นะคะเป็นของบริษัทโต๊ะกลมโทรทัศน์ที่ผลิตรายการออกอากาศในสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะในช่วงที่ใช้ชื่อว่าสุขชาวบ้าน
อืม อา
แต่มันสุขจริงหรือเปล่าคือฟังเนื้อหา
ครับ
เป็นการเสนอประเด็นสังคมในเชิงเสียดสีค่ะ
คือถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวเนี่ยบางช่องหรือบางช่วงรายการอาจจะมีช่วงแบบทุกข์ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่คือเขาแบบมาเสียดสีด้วยการเป็นสุขชาวบ้านแทนแต่เรื่องที่เป็นทุกข์อะมากลายเป็นความสุขขึ้นมา
ค่ะ ใช่ แต่ความจริงมันคือทุกข์แท้ๆเลยนะคะ
เออ
และ รายการนี้เนี่ยคลิปนี้ออกอากาศตั้งแต่ 18 ปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งทุกครั้งที่มีการพูดถึงปัญหาถนนพระราม 2 คลิปนี้ก็จะถูกแชร์อยู่เสมอจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ เออ
นอกจากนี้ค่ะคนในโซเชียลเขามีการเปรียบเทียบด้วย ระยะเวลาในการสร้างถนนพระราม 2 กับการสร้างมหาพีระมิดแห่งกีซาในประเทศอียิปต์ซึ่งนี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งมีข้อมูลจากหลายเว็บไซต์ระบุช่วงเวลาในการสร้างมหาพีระมิดแห่งกีซาหรือว่าพีระมิดคูฟูอยู่ในช่วง 20-30 ปี
ครับ
ซึ่งทางเว็บไซต์ National Geographic ระบุข้อมูลว่าเริ่มสร้างประมาณปี 2550 ก่อนคริสตศักราช หรือว่าประมาณ 4,500 ปีที่แล้ว ตัวพีระมิดสูง
อืม
147 เมตร คาดว่าใช้บล็อกหิน 2,300,000 ก้อน แต่ละก้อนเนี่ยหนักประมาณ 2.5 ถึง 15 ตันในการก่อสร้าง
อืม
หลังจากนั้นค่ะ ลูกชายของคูฟูชื่อว่าคาเฟรได้สร้างพีระมิดหลังที่ 2 ในปี 2520 ก่อนคริสตศักราช และหลังที่ 3 ที่สร้างโดยลูกชายของทางคาเฟรอีกทีนึงเนี่ยมีชื่อว่าเมนคูเร เมื่อราว 2490 ปี 2490 ก่อนคริสตศักราชนะคะ
ครับ
ส่วนถนนพระราม 2 มีข้อมูลว่าเริ่มการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2513 ก็มีการปรับปรุงมีการขยายถนนซ่อมแซมส่วนต่างๆ
อืม
เป็นระยะระยะจนถึงปัจจุบัน 54 ปีแล้วค่ะ
54ปี
54 ปีแล้ว
อืม
โซเชียลเขายังตั้งคำถามแรงเลยว่าถนนพระราม 2 จะสร้างเสร็จชาติไหน
อืม
คืออันเนี้ยเทียบกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ครับ
ซึ่งโอ้โหมันไม่น่าเชื่อสมัยนู้นไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย
เออ
กำลังคนล้วนๆ
เออ
แต่พีระมิดหลังหนึ่งเนี่ย
ครับ
20-30 ปีเขาสร้างเสร็จได้นะคะ
อาจจะไม่เป็นธรรมสักเท่าไรไหมคุณจอยสมัยก่อนอาจจะมีเอเลี่ยนมาช่วยก็ได้ตอนสร้างพีระมิดน่ะใช่ไหม
เอ้ย แม่ อ่ะนี่
อืม
มีไทม์ไลน์ด้วยในการ
ครับ
สร้างถนน อันนี้พระราม 2 นะคะ
พระราม2นะ
ย้อนกลับไปอ่ะมีการขยายไหลทางไปเรื่อยๆอ่ะซ่อมแซมตรงนี้มีการเริ่มสร้างทางด่วนกันไป
อืม ครับ
ล่าสุดมีข้อมูลจากคุณสราวุธทรงศิวิไลนะคะอธิบดีกรมทางหลวง
อา
พูดถึงประเด็นเรื่องของการก่อสร้างที่ใช้เวลานานนี่แหละค่ะบอกว่าเนื่องด้วยโครงข่ายจราจรบนถนนพระราม 2 มีปริมาณการจราจรที่หนาแน่น รถใช้ถนนเส้นนี้มากกว่า 250,000 คันต่อวันเนื่องจากเป็นเส้นทางสำคัญนะคือใครจะล่องใต้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปถนนเส้นนี้
อืม ล่องใต้อะอืม ครับ
ทำให้การปิดเบี่ยงพื้นที่และการบริหารการจราจรระหว่างก่อสร้างมีลักษณะทางกายภาพที่ค่อนข้างจำกัดและยังเป็นจุดตัดทางเข้าออกกับชุมชนมีซอยต่างๆมากมายขณะที่ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ยืนยันว่าจะติดตามผู้รับจ้างทุกสัญญาเพื่อที่จะเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วคาดว่าจะสามารถดำเนินงานช่องทางหลักนะคะหรือว่าเมนไลน์ตั้งแต่ต้นทางถนนพระราม
อืม
2 ถึงบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางกับโครงการทางยกระดับของกรมทางหลวงให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนปี 2568
อืม
ตั้งเป้าเสร็จอีก 2 ปีข้างหน้านะคะ
เออปี68จะเสร็จใช่ไหม
ความจริงไม่ถึง 2 ปีนะปีกว่าๆ
เออ ใช่มิถุนาอืม
เราคาดหวังว่าอย่างนั้นแต่ระหว่างเนี้ยก็ต้องดูกันด้วยว่า จะมีอุบัติเหตุอะไรร่วงลงมาอีกหรือเปล่าแล้วทำให้ต้อง
ครับ
หยุดการก่อสร้างเป็นอาทิตย์คือทุกอย่างมันก็จะล่าช้าไปอีกนะคะ
แต่คุณสุริยะเจ้ากระทรวงคมนาคมบอกแล้วนี่ว่ามีสมุดพกแล้วนะในการตัดแต้มอ่ะ
อ๋อ ค่ะแต่ถ้าตัดจนผู้รับเหมาเจ้านั้นไม่ได้สร้างแล้วทำยังไงล่ะ
ก็แบล็คลิสต์แล้วก็เจ้าใหม่ต้องเข้ามาอีก
อันนี้แหละ
นะฮะ